อยากจะออกมาต้องกินข้าวให้หมดก่อนลูกกินให้หมดก่อนครับ ไปกินให้หมดก่อนไปกินให้หมดก่อนลูกไป ไปกินข้าวให้หมดก่อนมา แล้วถึงจะออกนะครับน่ะไปกินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อน กินข้าวให้หมดก่อน กินให้หมดก่อนนะ กินไม่หมดไม่ให้ออกนะครับ โอ้โห ใส่จานไปนู่น อ่ะ กินให้หมดนะครับกินให้หมดนะครับ โอ้โห กลัวไม่ได้ออกครับกลัวไม่ได้ออก เอาจานมาทางนี้สิลูก กลัวไม่ได้ออกอ่ะ อยากออกข้างนอกอยากออกข้างนอกอ่ะ กินโชว์ใหญ่เลย กินให้หมดก่อนลูกกินให้หมดก่อน ช้าช้าช้าๆ อยากจะออกมาเล่นข้างนอก เก่งมากเก่งมาก เอาลีโอเก่งมากเลยครับ โอ้โห เก่งจริงๆนั่นนั่น กินโชว์ครับกินโชว์กินโชว์ครับ โชว์ใหญ่เลยครับโชว์ใหญ่เลยครับ จะออกจากกรงครับ บอกว่าถ้ากินไม่หมดไม่ต้องออกครับ โอ้โหหมดละหมดละ <coughs> ดูกระดิกหางหมดแล้วเหรอครับหมดแล้วเหรอหมดแล้วยังไม่หมดเหลืออีกหน่อยนึง เหลืออีกหน่อยนึงน่ะ กินให้หมดกินให้หมดเลยเก็บกินให้หมดโอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาห่วงห่วงไอ้ดุ๊กห่วงไอ้ดุ๊ก อ่ะหนูกินให้หมดกินให้หมด นี่ เก็บกินให้หมดนั่นนั่น ในจานอ่ะ โอ้โห โอ้โห เกลี้ยง เกลี้ยง หมดยังครับ หมดยัง อ๋อ อ๋อ ยังใช่ไหม มีอีกไหม มีอีกไหม นู่น ข้างหลังนู่น นู่นอีกเม็ดหนึ่ง นู่น นู่น ข้างหลังหนูเนี่ย นี่ นี่ นี่ลูก นู่น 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 นี่อีกเม็ดหนึ่ง นี่ โอ๊ย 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 นี่ ดู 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 อื้อหือ อื้อหือ กินตามคำสั่ง นั่น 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 หมดยังครับ หมดยัง หมดยัง ออกได้ยัง ออกได้ยัง มา ออกได้แล้วครับ มา มา กินหมดแล้ว ออกได้แล้วครับ ดุ๊ก ถอยไปลูก ดุ๊ก มาเห่าน้องทำไม ถอย ไม่เอา ถอยไปลูก ถอย ถอย อ้าว หมดแล้ว ออกมาได้ครับ ออกมาได้ครับ ไป ออกมาได้ครับ นี่